สวัสดีนะครับ พามาดูนกหงส์หยกครับ นี่อันนี้พ่อแม่พันธุ์อันนี้ไข่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ยังครับพ่อแม่พันธุ์เหมือนกันแต่ยังไม่มีไข่ครับ แต่อันนี้ครับผม อันนี้ยังแปลกใจยังงงๆอยู่ครับ ตรงนี้ครับ คือกรงเนี้ย เป็นลูกนก ที่ลงรังมาชุดแรกๆอะครับ อายุน่าจะได้ประมาณสัก คืออยู่ในกรงรวมเนี่ยอยู่กับพ่อแม่เขาประมาณ1 เดือน แล้วก็ลงรังมาอยู่ในกรงอนุบาลผมอีกประมาณ2 เดือน นะครับรวมๆแล้วน่าจะประมาณ3 เดือนครับ ตัวเนี้ยครับ ยังนกเด็กอยู่นะครับ ดูที่ ขอบตาเขาก็ได้ครับ ขอบตายังดำอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ขอบตายังดำอยู่ครับ เป็นนกลงรังชุดแรกครับ แล้วผมก็แยก จับคู่มาเพราะว่า จุดประสงค์คืออยากได้สีเดียวกัน แล้วก็พอดี คู่นี้ครับเขาสีเดียวกันแล้วก็ได้เป็นตัวผู้ตัวเมียมาครับ นะครับดูขอบตาเขานะครับ ขอบตายังดำอยู่เลยยังไม่มีขอบขาวยังไม่ได้เป็นนกโตเต็มวัยครับ แต่เมื่อสัก2 วันนะครับ มานั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ แล้วเห็นเขาผสมพันธุ์กัน ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่า นะครับ แต่พอมาวันนี้อีกวันนึงครับผัดมา2 วัน เนี่ยครับ เนี่ยครับ มีไข่ครับ ไข่ออกมา1แล้วครับ คือผมยังแปลกใจอยู่เลย ว่าเขามีกันเร็วนะฮะถ้าปกติเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ7 เดือนขึ้นไปนะครับจะเป็นนกที่ พร้อมผสมพันธุ์ แต่เนี้ยครับโอ้โหมาเร็วเชียว ก็ ถามว่าดีไหมก็ ดีนะครับ เนี่ยฮะ แต่เขาจะแข็งแรง พร้อมที่จะฟักไข่กกไข่ หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวคอยเอาไว้ติดตามดูฮะ คือนกหงส์หยกไข่วันเว้นวันนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยดู ก็เอาเป็นว่าวันต่อวันแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมา อัปเดต สุดท้ายอีกทีว่าได้ไข่ทั้งหมดกี่ฟอง แล้วก็ค่อยมาตามคลิปว่าเขาจะ ฟักได้กี่ตัวนะครับ โอเคนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยว ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เข้าคู่แล้วครับ นะฮะ ตัวเมียอยู่ในรังไปแล้วครับ เดี๋ยวคอยติดตามมาแล้วกันครับผม ก็ ใครชอบใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ดูครับผม สวัสดีนะครับ